มองมองนู้น
คุณแม่ลูก
อ่ะพูด
เลี้ยงมือใหญ่ให้แม่เลย
เออ
ต้องมองคุณแม่สิลูกอย่าไปมองกล้อง
แล้วเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าพอพูดเสร็จปุ๊บเดินไปเลย
มองคุณแม่นะ
หนึ่ง หนึ่ง
สองสาม
ที่เดิมนี่ เลย อ่ะเลี้ยวเอฟเฟกต์เลี้ยว
เคฟเดียว
มอนมอน ใครทำแก ฮะ หืม หืม อ๋อ จัดการให้
ชน เออ พูดเลย จัดไปอย่าให้เสีย
อืมแต่ฉันต้องก้มหน้าก่อนหรือเปล่า
ไม่
อ่ะก้มแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาบอกจัดไปอย่าให้เสีย
โอเค ต้องมองมาทางคุณแม่ใช่ไหม
อืมมองหน้าคุณแม่
จับไปอย่าให้เสีย
ขอแบบดังๆกว่านี้หน่อย
จับไปอย่าให้เสีย
เออ
หนีไม่ได้
โอ้
แต่เราจะปล่อยมันไปไม่ได้
โอ้
เราต้อง เอาคืนให้ม่อน
เอ้ย เอ้ยซ้ำ
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม